สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์ นุกุลรัตน์ ตัวแทนกลุ่มวารีกุญชร จากหน่วยงานการประปานครหลวงกับผลงาน หุ่นยนต์สำรวจคลองส่งน้ำดิบวารีกุญชร ประเภทนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับสมาชิกก่อนครับ วารีกุญชรมีสมาชิกอยู่ด้วยกันเจ็ดท่าน มาจากหลากหลายสายงาน ได้แก่ฝ่ายตรวจสอบกระบวนงานหลัก สี่ท่าน สำนักงานประปาสาขาบางกอกน้อย หนึ่งท่าน และเรายังได้เชิญเจ้าของพื้นที่ ผู้ที่จะนำวารีกุญชรไปใช้งานมาร่วมกันพัฒนา สองท่าน เพื่อการออกแบบจะได้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด สมาชิกของเรามีประสบการณ์และคุณวุฒิหลากหลาย ได้แก่ด้านวิศวกรรมบริหารการก่อสร้าง วิศวกรรมทรัพยากรน้ำ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์เครื่องกล และวิศวกรรมอุตสาหการ การประปานครหลวงเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจหลักในการจัดหาแหล่งน้ำดิบ เพื่อใช้ในการประปา ผลิต จัดส่ง และจำหน่ายน้ำประปาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ จากแผนวิสาหกิจ การประปานครหลวงฉบับที่ ห้า กลยุทธ์ที่ สองจุดสอง กำหนดให้มีการพัฒนาองค์กรสู่การเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม โดยมีตัวชี้วัดด้านจำนวนนวัตกรรม และงานวิจัยที่นำไปต่อยอดใช้ได้จริง มูลเหตุจูงใจ หนึ่ง การประปานครหลวงใช้คลองประปาลำเลียงน้ำดิบจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ระยะทางรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งมีการใช้งานอย่างยาวนาน อาจทำให้ประสิทธิภาพการลำเลียงน้ำดิบลดลง เนื่องจากมีตะกอนทับถม สอง การตรวจวัดความลึกปัจจุบันใช้เครื่องมือแบบทุ่นลาก ซึ่งมีข้อจำกัดในการเข้าถึงพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก ทำให้ข้อมูลในการบริหารจัดการคลองส่งน้ำดิบไม่เพียงพอ สาม หากการสำรวจสภาพคลองประปาสามารถทำไปพร้อมๆกับการเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำ จะช่วยให้มีข้อมูลบริหารจัดการคลองส่งน้ำดิบมากขึ้น จากการสำรวจสภาพปัจจุบัน การประปานครหลวงมีอุปกรณ์ลักษณะเป็นทุ่นลากในการสำรวจสภาพคลอง ซึ่งใช้ทรัพยากรบุคคลและเวลาในการทำงานมาก เนื่องจากต้องทำการขึงเชือกผ่านหน้าตัดคลอง แล้วใช้เชือกลากจูง ทำให้มีข้อจำกัดในการสำรวจสภาพคลองในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก และสำรวจได้เฉพาะแนวตัดขวางของคลองเท่านั้น จากการใช้เครื่องมือผังก้างปลาหรือ Fishbone Diagram ในการหาสาเหตุของปัญหา ในการสำรวจสภาพคลองด้วยเครื่องมือปัจจุบัน พบว่าสาเหตุเกิดมาจากข้อจำกัดของอุปกรณ์ ดังนั้นทางกลุ่มจึงนำปัจจัยการให้คะแนนและเกณฑ์การให้คะแนนถ่วงน้ำหนักเพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด พบว่าการสร้างอุปกรณ์ใหม่เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด เพราะตอบโจทย์ทางด้านค่าใช้จ่าย การใช้ทรัพยากรบุคคล ตอบสนองต่อแผนวิสาหกิจ ความสามารถในการสำรวจเป็นเครื่องมือช่วยเฝ้าระวังคุณภาพน้ำ และความสามารถในการพัฒนาต่อยอด โดยการสร้างอุปกรณ์ใหม่ต้องตอบโจทย์เป้าหมาย หนึ่ง สร้างหุ่นยนต์สำรวจคลองส่งน้ำดิบ ใช้ในการสำรวจความลึกของท้องคลอง และคุณภาพน้ำเบื้องต้นให้มีประสิทธิภาพและสามารถใช้งานได้จริง สอง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนงานตรวจวัดปริมาณและคุณภาพน้ำดิบของการประปานครหลวง สามารถเก็บข้อมูลได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สามารถสำรวจในจุดที่เครื่องมือที่มีอยู่เข้าถึงได้ยาก ปัจจุบันทางกลุ่มได้ดำเนินการตามวงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ จำนวน สอง ไซเคิล จากวงจรแรกได้ผลผลิตคือ วารีกุญชรเวอร์ชันที่ หนึ่ง หลังจากนำมาทดสอบใช้งานจริง มีข้อเสนอแนะจากผู้ใช้งาน เช่น ต้องการให้วัดคุณภาพน้ำแบบกำหนดความลึกได้ ต้องการระบบทอดสมอ ต้องการให้ใช้เซ็นเซอร์ในเกรดอุตสาหกรรม เป็นต้น จึงเป็นที่มาของการสร้างวารีกุญชรเวอร์ชันที่สอง นี่คือขั้นตอนการพัฒนาวารีกุญชรทั้งสองเวอร์ชัน โดยกำหนด plan เทียบกับ Actual ที่ทำได้จริง และการกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน การพัฒนาของหุ่นยนต์วารีกุญชรในเวอร์ชันที่สองที่เพิ่มเข้ามา คือ หนึ่ง การใช้ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ใบพัดแทนการลากจูง สอง สามารถทำงานได้แบบ on-site ที่หน้างาน และออนไลน์โดยควบคุมจากที่อื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สาม ขับเคลื่อนด้วยวิทยุบังคับ หรือระบบออโต้ นำทางด้วย อาร์ ที เค จี พี เอส ที่มีความแม่นยำสูง สี่ ใช้เซ็นเซอร์วัดความลึกและคุณภาพน้ำในเกรดอุตสาหกรรม ห้า มีระบบทอดสมอ สามารถวัดคุณภาพน้ำได้ตามความลึกที่กำหนด หก มีระบบชาร์จพลังงานด้วยแสงอาทิตย์ การออกแบบหุ่นยนต์วารีกุญชร เริ่มจากออกแบบด้วยโปรแกรม SolidWorks มีกล้องบันทึก มีระบบ อาร์ ที เค จี พี เอส สำหรับนำทาง ใช้ใบพัดขับเคลื่อน มีเซ็นเซอร์วัดความลึก คุณภาพน้ำ มีระบบทอดสมอ และใช้การประมวลผลด้วย Raspberry Pi สี่ และนี่คือวารีกุญชร เมื่อเทียบกับชิ้นงานจริง โดยเซ็นเซอร์ที่ใช้ทั้งหมดเป็นเกรดอุตสาหกรรม และสามารถวัดคุณภาพน้ำแบบกำหนดความลึกได้ที่ ศูนย์ถึงสอง เมตร ระบบการควบคุมสามารถทำได้สองรูปแบบคือ Manual หรือการควบคุมด้วยตัวเองผ่านรีโมทคอนโทรล และ Auto โดยการกำหนดจุด Waypoint บนแผนที่ โดยใช้ระบบ จี พี เอส นำทาง ส่วนระบบการสื่อสารใช้อยู่สองรูปแบบคือ การสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุ และการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบ สี่จี ระบบประมวลผลของหุ่นยนต์เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Flight Controller และ Single Board Computer โดย Flight Controller มีหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ แบบ Manual และ Auto โดยทำงานร่วมกับ อาร์ ที เค จี พี เอส โดยใช้ Base Station เครือข่ายของกรมที่ดิน ส่วน Single Board Computer มีหน้าที่จัดการด้านการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต การควบคุมและบันทึกการวัดของเซ็นเซอร์ ความลึก คุณภาพน้ำ และรายงานผล รวมถึงระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบสมอ โดยสามารถมอนิเตอร์ข้อมูลได้ผ่านเว็บ ยู ไอ ที่เขียนโดยใช้ Node-RED สรุปความสามารถของวารีกุญชรเวอร์ชันที่สอง มีระบบควบคุมการทำงานผ่านรีโมทคอนโทรลหรือกำหนดจุด Waypoint ในโหมดอัตโนมัติ มีระบบสำรวจความลึกและจัดทำแผนที่ความลึกทั้งสองมิติและสามมิติ มีระบบตรวจวัดคุณภาพน้ำแบบเลือกความลึกได้ ศูนย์ถึงสอง เมตร และแสดงผลแบบเรียลไทม์บนเว็บเบราว์เซอร์ การนำหุ่นยนต์วารีกุญชรไปใช้งาน นอกเหนือจากงานสำรวจสภาพคลองส่งน้ำดิบแล้ว เรายังได้นำไปตรวจสอบการดำเนินงานดูดตะกอนของผู้รับจ้าง โดยล่าสุดได้ตรวจสอบงานดูดตะกอนบริเวณจุดรับน้ำดิบของโรงงานผลิตน้ำบางเขน ให้ได้โปรไฟล์ตามที่ต้องการ เพื่อให้มีหน้าตัดเพียงพอต่อปริมาณการไหลของน้ำดิบเข้าสู่ระบบผลิตน้ำ ผลลัพธ์การทำงานของวารีกุญชร เมื่อเทียบกับวิธีเดิม พบว่า หนึ่ง ช่วยลดแรงงานบุคลากร และสามารถทำงานในจุดที่คนเข้าถึงได้ยาก เดิมใช้เจ้าหน้าที่ สามถึงสี่ คน ปัจจุบันเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง คน หรือไม่ใช้คนเลยในโหมดการทำงานแบบอัตโนมัติ สอง ช่วยลดเวลาการทำงาน เดิม หนึ่ง หน้าตัดคลองใช้เวลาการเตรียมการและการสำรวจอยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ปัจจุบันการสำรวจหลายๆหน้าตัดคลองในระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ใช้เวลาสำรวจเพียง สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สาม ระบบ อาร์ ที เค จี พี เอส ที่มีความแม่นยำในการสำรวจสูงในระดับเซนติเมตร สี่ สามารถมอนิเตอร์คุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์และจัดทำแผนที่ความลึกทั้ง สอง มิติและ สาม มิติ แล้วนำข้อมูลที่ได้ไปต่อยอดการบริหารจัดการน้ำได้มากขึ้น ทางกลุ่มได้จัดถ่ายทอดองค์ความรู้แก่พนักงานในหน่วยงานของการประปานครหลวง และได้จัดทำคู่มือการใช้งาน สำหรับแผนในอนาคต ทางกลุ่มคาดหวังว่าจะผลักดันหุ่นยนต์วารีกุญชรไปสู่ในเชิงพาณิชย์ได้ สุดท้ายนี้สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก หุ่นยนต์วารีกุญชร ขอบคุณครับ